อุ้ย ตอนนี้รถไฟจะลังจะออก การชลานะครับขอให้ผู้โดยสารนี่ รถไฟจะออกแล้วนะครับ รถไฟออกแล้วนี่ เอาเลย โอ้ยรถไฟโอ้รถไฟออกแล้วนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย รู้สึกต้องเบื่อเลยในตู้เสบียง ตรงนี้มีตู้เสบียงด้วย โอ้โหแต่ละคนท่านั่ง โอ้รถไฟออกแล้วนี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอตัวให้ดีๆนะ รถไฟออกแล้วนี่ ขับรถไฟดีกว่าไปเลย รถไฟหมายเลข 4319ครับ หรือ รถจากอะตอม4319นี่ ขบวนหมายเลขนะครับ ขอรถไฟดีกว่า โอ้โห อ๋อเฮ้ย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  เออเออ เออเดี๋ยวก่อนทำไมรถไฟเป็นอย่างนั้นน่ะ เอารถไฟหยุดเฉยเลย โอ้ย เออทำไมรถไฟไม่ไปเนี่ย รู้สึกอะไรแปลกๆ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบรรยากาศมันเป็นมืดๆขนาดนี้ เฮ้ย ทำไมบรรยากาศมันมืดไอ้นั่น ฉันได้กลิ่นแปลกๆนะ เดี๋ยวก่อนนะ ชิงเสียงเขาเดิน เฮ้ยทำไมบรรยากาศมันมืดขนาดนี้บรรยากาศข้างนอก เสียงอะไรอ่ะ รู้สึกขนลุกไปหมดเลย ผีหลอก ผีหลอก ผีหลอกไป ไม่ผีหลอกผีมันขึ้นรถไฟได้ไงนี่ เอ๊ะทำไมบรรยากาศ มันไปนี่ เอ้าทำไม อยู่ดีก็ เดี๋ยวก่อนทำไม รถไฟ ไฟข้างในรถไฟมันดับลงนี่ ไม่รู้สึกลูกทำไมเอ้ยทำไมรถไฟมันดับเองนะนี่ รู้สึกอะไรแปลกๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผี ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้ายแย่แล้วมีผีบนรถไฟรถไฟไม่ไปดิ รู้สึก โอ้ยเอ๊ะทำไมพัดลมมันปิดได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะมันผีหลอก บนรถไฟได้ไง โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยระเบิด รู้สึกอะไรแปลกๆ เดี๋ยวก่อนนะ รถไฟหยุดขนาดนี้ โอ้ไม่นะ